สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง Facebook ทางโซเชียลต่างๆนะครับ ครับรายการ Mr. Pk รีวิวนะครับประจำสัปดาห์นี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมารีวิวนะครับสว่านไร้สายนะครับที่ผมได้ทำการสั่งซื้อมานะครับตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณเกือบ500 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันว่าเป็นยังไงเนาะ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ทำการแกะออกจากห่อนะครับ ที่เขาส่งมาเป็นพัสดุมาทางเคอรี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าสว่านไร้สายนะครับ ตัวนี้นะครับ กล่องดูจากสภาพภายนอกของกล่องเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับ เป็นตัว X นะครับ เป็นตัว X ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็น่าจะเป็นลายไฟนะ โอเคนะครับ ก็เปิดเข้าไปดูนะครับ มาดูพร้อมกันเลยครับ เพิ่งสั่งซื้อมาเหมือนกันนะครับ ยังไม่ได้ดูเลย ปึ๊บ นี่นะครับ ภายในนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ
แบบตัวเก่าเพิ่น ในการแต่ว่าซั่น
นี่ครับ มีใบรับประกันนะครับ ยี่ห้อนะครับ คอเดียลนะครับ หรือว่าอะไรเนี่ยไดเวอร์
เดี๋ยว มันร้อนโก้แต่ว่า
นี่นะครับ มี ตัวนี้ยี่ห้อ Philips นะครับ Philips นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น กำลังน่าจะอยู่ประมาณสัก เดี๋ยวนะผมขอดูคู่มือก่อน นะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย เนี่ยครับ มันมีอยู่2ลักษณะ3ลักษณะนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบสามแบบสี่เหลี่ยม แล้วก็แบบ โค้งมนนะครับ
แบบนี้น้ำเฮาขึ้นเทิงมันค่อยเก็บง่าย
นี่ครับ มีแบต2ก้อนนะครับ ข้างในนะครับ ประกอบไปด้วยแบต2ก้อนนะครับ28 โวลต์นะครับ ของ
บ่ให้ผู้ใดยืมเด้อน้ำบัด
นีออนนะครับนีออนนะครับ
ว่ามันโอ้ย
นี่นะครับ
แต่จ้อย
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ
จนไล่ทั้งในหัก
ตัวนี้นะครับPhilips นะครับ28 โวลต์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ Morita นะครับ เป็นแบตลิเธียมเหมือนกันนะครับ แบตลิเธียมเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้ 48 โวลต์นะครับ 1.5 แอมป์
โอ้
แปลว่าเขาแถมมาให้เราอีกตัวหนึ่งเนี่ย น่าจะแบตคนละยี่ห้อนะ เขาอาจจะใส่ผิดหรือว่าตั้งใจมาให้เราก็
เขาว่าอยู่ เขาว่าอยู่ในเน็ต
นะครับ
เขาเลยจะมาเขาแถมมา
นี่ นะครับ นี่มีนี่ด้วยนะครับ มีเป็นตลับเม็ดเล็กนะครับ
เออ ลูกกว้างเด้อ
สามารถที่จะเอาไป
รับแม่คุณ
ประยุกต์ใช้นะครับ ในกรณีที่เราอาจจะไม่ได้เอาไปใช้ งานหนักๆนะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ ไฟ DC 220 นะครับ นี่ครับ Made in China นะครับ Made in China นี่ แล้วก็ตัว สว่านนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะสว่านไร้สายนะครับ330 DWE นะครับ
นี่
24/14 NM นะครับ ตัวนี้กำลังน่า จะอยู่ ต้นๆนะครับ อาจจะ
แบบเข้าเลย
เจาะแบบธรรมดาง่ายๆนะครับ เจาะไม้เจาะปูนเจาะผนังแบบง่ายๆนะครับ อาจจะไม่ได้ไปเจาะแบบสว่านกระแทกนะครับ กำลังไฟอาจจะไม่ถึงนะครับ ในเรื่องของการกระแทกนะ โอเคนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีในส่วนของ accessory นะครับ ที่แถมมาก็จะเป็นชุด ไขควงนะครับ ไขควงแฉก ไขควงแบน แล้วก็หัวต่อต่างๆนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวดอกสว่านนะครับ ที่เขาแถมมาก็จะมี เบอร์ใหญ่ จนถึงเบอร์เล็กอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะ โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็จะมีตัวข้อต่อที่เราเอาไว้เชื่อมโยงในกรณีที่เข้าไม่ถึงนะครับ
เนี่ยของอาจารย์
เนี่ยแบบงอๆแบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนไปตามซอกที่เราเข้าไปไม่ถึงนะครับ ก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับตัวเราด้วยนะครับ อันนี้ชุดนี้ผมซื้อมา เป็นของขวัญให้กับคุณพ่อของแฟนนะครับ นี่ครับ มีแบบดอก เขาเรียกว่าอะไรนะ ดอก ไขควง นะครับ ที่เป็นดอกยาวนะครับ สามารถที่จะหมุนได้สะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหัวต่อที่จะต่อกับตัวบล็อกต่างๆนะครับ นี่ สะดวกสบายเลยทีเดียวนะครับ ในราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกแสนถูกนะครับ ถ้าแต่ก่อนเนาะเพราะประมาณเกือบ 2,000 เนาะ สมัยก่อนเนาะเดี๋ยวนี้ในราคา ประมาณ 500 นะครับ ประมาณ 500 บวกค่าขนส่งก็ประมาณ 500นะ ประมาณนี้นะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ ก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ที่กำลังมองหาสว่านไร้สายนะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับเผื่อเวลาเราออกไปข้างนอกเราก็สามารถใช้งานได้นะครับ หรือว่าเกิดเหตุที่ อยู่ในส่วนที่เราไม่มีไฟฟ้าก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เช่นกัน โอเคครับ หลังจากที่เราใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ ตัวหมายเลขเนี่ยนะครับ สว่านตัวนี้นะครับ จะไม่มีหมายเลขที่เป็นเลขคี่นะครับ จะเป็น 1 2 4 6 8 10 12 14 16 18 นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันที่เอาไว้เจาะนะครับ ก็เลือกตัวนี้แล้วก็เพิ่ม speed ตรงนี้นะครับ ก็ขออภัยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้เอาขากล้องมาด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำการ จับตั้งไว้แบบนิ่งๆนะครับ ก็เดี๋ยวขอมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูแบบบ้านๆแล้วกันนะครับ ก็ลักษณะการใช้งานก็เหมือนกับสว่าน ไร้สายทั่วไปนะครับ ที่มี ราคาแพงๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ราคาอาจจะย่อมเยาเข้ามาหน่อยนะครับ ส่วนในเรื่องของคุณภาพก็จะ เท่าๆกับราคาเท่าเช่นกันนะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้งานนะครับ ถ้าเราอยู่ที่มืดนะครับ เวลาเรากดให้สว่านมันทำงานเนี่ยก็จะมีไฟนะครับนี่
ยิ่งสังกะสักสังกะสี
ครับ
ยิ่งนัดทั้งหมดนี่แหละ
ส่วนในเรื่องของการเจาะนะครับ ถ้าเราจะใช้แบบเจาะ ผนังเจาะไม้เจาะอะไรที่มันหนาๆนะครับ เราต้องมาใช้ตัวรูปนี้นะครับ รูปนี้แล้วก็สามารถที่จะเลือกความเร็วของมอเตอร์นะครับ ได้18 เกียร์นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวให้คุณพ่อลองดูนะครับว่า ของขวัญที่ซื้อมาให้วันนี้ชอบไหม อันนี้ ลองปรับเบิ่งพ่อลองปรับเบิ่ง
หมดแล้วครับหมด
เห็นว่ามันมีตัวหมุนอยู่นะ หมุน
นี่มัน กลับหน้ากลับหลังอะไร
โอเค
แบบรุ่นเก่า รุ่นเก่าที่ซื้อมาใส่
บอกคนละรุ่น
นั่นบ่
คนละรุ่น อันนี้เป็นของฟิลิปแต่ว่าตัวที่เขาเคยใส่นะมันเป็นของอันอีกยี่ห้อหนึ่ง
งามเลย
โอเคนะครับ ก็ขอนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการอยากจะได้สินค้าไปใช้นะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ของร้านไว้ให้นะครับ แล้วก็อาจจะ ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอให้นะครับหวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับผม Mr. PK พิทยากินทมจาก PK House Studio กับรายการ Mr. PK Review นะครับก็ขอพาทุกท่านมารีวิวสว่านไร้สายนะครับในราคาไม่ถึง 500 บาทเนี่ยนะครับได้อะไรบ้างแล้วก็คุณภาพเป็นยังไงครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอนำมาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Wow.
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับก็ขอให้กดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งติ๊งๆนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรชมจาก PK House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.